สวัสดีครับ วันนี้มีกิ่งตอนมะกรูดมานำเสนอ กิ่งตุ้มแบบนี้ขายอยู่ที่กิ่งละแปดสิบบาท แต่ถ้าชำลงถุงดำแล้วขออนุญาตขายที่กิ่งละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ เพราะว่าขอสงวนสิทธิ์พันธุ์มะกรูดมันดีมาก ดูจากขนาดใบกับมือคน มือคนใหญ่มาก ตบหน้าใครก็คือเต็มหน้า อันนี้มะกรูดสามารถลูกใหญ่ได้กว่านี้เนาะ อันนี้เขาเก็บลูกที่แบบเอื้อมได้มา ครับ โอ้ยแมว นี่โอ้ยหางแมว เนี่ยจ้ามะกรูดนะนี่คือใบมะกรูดนะจ๊ะ จะบอกว่ามะกรูดข่อยอะออกลูกเบิดปีเบิดศาสตร์เนาะ บางคลิปเพิ่นจะบอกว่ามะกรูดออกลูกหนึ่งปีต่อครั้งมันบอกของข่อยออกตลอดเวลา อันนี้คือลูกใหญ่พร้อมหล่น อันนี้คือลูกออกมาแล้วนี่กำลังจะใหญ่ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นดอกแล้วก็ตะปุตะปิน้อยๆนี่ผู้ใดอยากได้มะกรูดพันธุ์ดี สนับสนุนได้นะจ๊ะทักแชทมา ตอนนี้กำลังหาเงินให้ลูกไปจ่ายค่าเทอมราม ค่าเทอมพันสามพันสี่พันค่าเทอมสี่พันตอนนี้เพิ่งหาได้เจ็ดร้อย <laughs> ใครสนใจทักมานะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ